สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะเราจะมา reaction แล้วก็จะรีวิวตัวอย่างสุดท้ายนะฮะ ก่อนที่เราจะได้ดูหนังตัวเต็มของ Tenet นั่นเองนะฮะ ภาพยนตร์โดยคริสโตเฟอร์ โนแลนนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไป reaction แล้วก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ เราจะได้เห็นฉากใหม่ๆ เยอะขึ้นนะตรงนี้แหละ ตื่นเต้นจังเลย เออ
One of these bullets is like us, traveling forwards through time.
อือฮึ
The other one's going backwards. Can you tell which is which?
เหมือนเราต้องทำความเข้าใจใหม่ด้วยนะฮะ กับการ
How about
ที่จะดูเรื่องนี้
now?
ว่ากลไกของมันจะเป็นยังไง โลกของมันจะเป็นยังไง การย้อนไปย้อนกลับอะไรเป็นยังไงอะไรเงี้ย
Why does it feel so strange?
You're not shooting the bullet.
แล้วเขาบอกว่าต้องใช้ความ เข้าใจอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าเราต้อง
You're catching it.
Whoa.
รู้สึกกับมันอะไรเงี้ยเออ เอาละฮะ อันนี้เป็นฉากตอนที่เราได้ดูหกนาทีแรกนะครับ ไม่รู้เป็นหกนาทีแรกหรือเปล่าแต่ว่าเป็นหกนาทีที่เราได้ดูแล้วตื่นเต้นมากครับ ในโรงละคร เอาละฮะโรเบิร์ตแพตตินสันมาแล้วนะครับ
Who's the American?
He seems nice. I invited him to the dinner.
Good with fists for a diplomat.
อืม
There are people in the future who need us.
อื ม โอ้
You got something.
Not gonna like it.
Time isn't the problem. Getting out alive is the problem.
แปลว่ามันจะต้องเอาตัวรอดจากห้วงเวลาสักอย่างหรือเปล่า ลองเป็นอย่างนี้ เออแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องใส่ที่ครอบๆนะฮะ เพราะอากาศหรือเพราะอะไร มันย้อนกลับยังไงเอออันนี้
You have no idea what you're getting yourself into if you go through that door.
สงสัย
Well, I'm going, so any tips will be welcome.
นี่เขาบอกว่าบานประตูจะมีบานที่เปิดถูก แล้วก็บานที่เปิดผิดนะฮะ
When you exit the airlock, take a moment to orient yourself.
แปลว่ามันจะต้องเปิดประตูอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วจะต้องปรับตัวอะไรอย่างนี้ ด้วย
You may experience distortions in your vision and hearing.
เออเนี่ยเห็นไหมได้ยินภาพได้ยินเสียงหรือว่าภาพผิดเพี้ยนอะไรเงี้ยเห็นภาพผิดเพี้ยนอืมไอ ถุงมือ นี่น่าจะเกี่ยวกับเส้นเวลานะฮะ
What do you think we'll find?
น่าจะ
The detritus of a coming war.
ซากของสงครามที่ลงอุ้ยนี่มันฉากอะไรวะเนี่ยเย็ด เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง <laughs> โอ้โห
You want to crash a plane? Well, how big a plane?
That part is a little dramatic.
เออ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับผม IMAX นะฮะ ต้องไปดู ผมจองไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนเที่ยงตรงนะฮะ เป็นรอบแรกเลยของ IMAX นะครับ โอ้ ดูรอบนี้ก็รู้สึกว่ามีความน่าตื่นเต้น แต่อย่างที่บอกแหละ คือว่า เรื่องนี้เราได้ดูทั้ง หก นาทีของหนังที่มันเอามาฉายใน IMAX เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มันเอาหนังอื่นๆของคริสโตเฟอร์ โนแลนไม่ว่าจะเป็น Interstellar Inception หรือแม้กระทั่ง The Dark Knight Trilogy มาเนี่ย ผมก็ได้ดูไปประมาณน่าจะ หกเจ็ด รอบแล้วนะฮะ จนแบบว่าแทบจะหายตื่นเต้นแล้วนะครับกับฉากนั้น แต่ว่าก็โอเค ดูไปเนี่ย กลับไปดูในโรงอีกรอบนึงกับหนังทั้งเรื่องก็น่าจะตื่นเต้นเหมือนเดิมเนาะ แต่พอเราได้ดูตัว trailer ตัวนี้เนี่ย ก็ต้องพูดตรงว่าเรารู้สึกว่าหนังน่าจะมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นในตัวอย่างนะครับ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะยังมีอะไรที่ซ่อนอยู่อีกเยอะแยะเลยนะฮะ แล้วเอ่อมันน่าจะ กักไว้นะครับ เออ อันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่า นั่นแหละ ตามสไตล์โนแลน แล้วก็ที่สำคัญคือเรารู้สึกว่า เออเราไม่ได้เข้าใจว่าโลกหรือว่ากลไกของตัวเรื่องเส้นเวลาหรือว่าอะไรเงี้ยจะเป็นยังไง ดูมาถึง trailer ที่สี่แล้วเนี่ย ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะฮะ แต่เราก็คิดว่าเอาละไปลองดูในโรงภาพยนตร์แล้วกันว่าเราจะงงหรือเปล่า หรือจะเป็นแบบ Inception ที่ต้องดูแบบ สองสาม รอบแล้วถึงจะเริ่มแบบ get along ไปกับมันอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่เรื่องนี้ก็น่าจะมีความซับซ้อนนะครับ ตามสไตล์หนังโนแลนเนาะ คือ แล้วเรายิ่งพอเขาโปรย wording ที่ว่าอย่าพยายามเข้าใจให้ใช้ความรู้สึกเนี่ย อันเนี้ย อื้อหือ เป็นงานงอกเลยนะ เพราะว่า คราวนี้เป็นงานของผู้ชมแล้วที่คุณจะจูนกับมันติดหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าคุณจูนกับมันไม่ติดคุณอาจจะแบบปฏิปต่อไม่ได้แล้วก็งงเละตุ้มเป๊ะไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าการแบบเส้นเวลาย้อนกลับ re backward อะไรต่างๆเนี่ยดูท่าทางเนี่ยมันไม่ใช่ตรรกะที่เราจะเข้าใจได้ในโลกปกติถูกป่ะ ฉะนั้นมันต้องมีโลกหรือการ set up อะไรบางอย่างแน่นอนในการที่จะเล่าเรื่องนี้ให้คนดูทั่วไปสามารถเข้าใจได้นะครับ หรือเขาอาจจะแบบไม่ได้ทำให้คนทั่วไปดูหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน แต่ทุนสูงขนาดนี้เขาคงต้องมีการปูเรื่องบ้างแหละนะฮะ ฉะนั้นจะได้ได้ฐานแฟนให้กลับมาดูเยอะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยทุนสร้างสูงขนาดนี้ระดับ สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ย คือจะเอาแค่ฐานแฟนโนแลนอย่างเดียวคงไม่พอนะฮะ คงต้องเอาแบบกลุ่มผู้ชมทั่วไปด้วยที่เขาอยากจะดูหนัง แต่ได้ข่าวว่าเรื่องนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นหนังที่ ดูยากหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็มีเสียงแตกเหมือนกัน แต่ว่าเขาบอกว่าเรื่องนี้จะมัน จะมีฉากแอคชั่นที่เร้าใจนะครับ จะมีฉากที่ เอ่อ เรียกได้ว่ามีความ spectacle ทางฉากอลังการงานสร้างแน่นอน แล้วก็เป็นฉากที่เราจะตื่นตาตื่นใจไปกับมันได้ แต่เราจะประทับใจมันได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย อันนี้คงต้องไปดูกันในหนังจริง เพราะว่าอย่างรอบที่มันออกมาเนี่ย มันก็มีความแบบว่า คนที่ชอบก็ชอบมากไปเลยก็มีนะครับ คนที่ผิดหวังก็มี บางคนบอกว่า โอ้โห สเกลใหญ่มาก แต่ว่าความสเกลใหญ่มันก็ไม่ได้ทำให้หนังดีอะไรเงี้ย เออ มันมีหลายความเห็นมากนะตอนนี้ ฉะนั้น เออ เชื่ออะไรมากไม่ได้ แต่ว่าข้อดีของมันคือตอนนี้ไอ้ Rotten Tomato หรือว่าเว็บไซต์ที่รวมตัวนักวิจารณ์หนังระดับโลกเนี่ยที่เขาไปประเมินไว้เนี่ย ก็ยังได้มะเขือเทศสดอยู่ระดับประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นๆ หรือ เจ็ดสิบ ปลายๆนะฮะ เจ็ดสิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าที่ดูล่าสุด แต่ว่าอาจจะขึ้นขึ้นลงลงบวกบวกลบนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่า เออเราก็รู้สึกว่าหนังก็น่าจะอยู่ในมาตรฐานของโนแลนนั่นแหละนะครับ เอ่อ แต่ทีนี้อาจจะต้องแน่นอนว่าพวกคุณต้องตั้งใจดู พวกเราก็ต้องตั้งใจดูเหมือนกันนะ เพื่อเพื่อว่าเราจะได้เข้าถึงตัว ตัวเรื่องของมันได้นะครับ ฉะนั้นก็นอนหลับให้เต็มอิ่มนะฮะ ก่อนที่จะไปดูนะครับสำหรับหนังโนแลน และก็เอ่อเราก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งงาน ที่น่าประทับใจนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาบอกว่ามันมีความเป็นเจมส์บอนด์ในความโนแลนนะฮะผสมแบบผสมผสานกันคือโนแลนเนี่ยแกชอบเจมส์บอนด์มันมานมนานแล้ว แล้วจริงๆแกก็อยากทำด้วยนะฮะแต่ว่าจังหวะโอกาสยังไม่มานะยังไม่ถึงเวลาอะไรเงี้ย แต่ว่าเอ่อ พอมาดูเรื่องนี้เขาบอกว่าถ้าใครใครได้ดูเรื่องนี้คุณจะพบว่า นี่มันแทบจะเป็นเจมส์บอนด์โคตรๆเลยมันเป็นความเป็นสายลับเป็นความแบบภารกิจ กู้โลกอะไรต่างๆหรืออะไรเงี้ยเออมันมีความแบบ เจมส์บอนด์มากๆนะฮะ ฉะนั้นใครที่ชอบหนังบอนด์เนี่ยคุณก็ห้ามพลาดเรื่องนี้เช่นกันนะครับ โอเค ใครที่ชอบรีวิวหรือว่าชอบฟัง reaction รีวิวอย่างนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับ Big Napat Viral Story แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวหรือว่า reaction ในคลิปหนังเรื่องต่อๆไปกันครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับผมที่ติดตามรับชมกันนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งดอกจันหรือว่าอะไรที่ติดตามกันได้ด้วยนะจ๊ะ